หย่อมเคลื่อนเข้าไทยวันนี้เสี่ยงเจอฝนหนัก 22 จังหวัดแนวร่องโดยนะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้ 20 กันยายน มีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยโดยเฉพาะบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างนะครับส่งผลทำให้ร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงนะครับบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างนอกจากนั้นแล้วนะครับในด้านของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมบริเวณภาคใต้และอ่าวไทยก็จะเริ่มมีกำลังแรงขึ้นนะครับในช่วงนี้เป็นต้นไปนะครับและโดยเฉพาะในช่วงวันที่ 22-23 กันยายนมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมภาคใต้และอ่าวไทยก็จะทวีกำลังแรงขึ้นอีกนะครับลักษณะเช่นนี้ประเทศไทยโดยเฉพาะบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างภาคกลางโดยเฉพาะบริเวณภาคกลางทางตอนล่างภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนตกฟ้าคะนองโดยเกือบทั่วไปนะครับจนถึงทั่วไปและจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมน้ำหลากนะครับในช่วงนี้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับโดยเฉพาะนะครับเหตุอุทกภัยเมื่อวานนี้ 20 กันยายน ได้เกิดฝนตกหนักบริเวณพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ ที่บริเวณวัดปรือคัน ตำบลปรือใหญ่ อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ ได้เกิดฝนตกหนักนานหลายชั่วโมงจากบริเวณหย่อมความอากาศต่ำที่เคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างในช่วงกลางดึกนะครับทำให้กำแพงวัดฝั่งทิศตะวันออกเกิดการอุ้มน้ำเอาไว้ไม่ไหวเกิดการทรุดตัวลงล้มพังทลายทั้งแถบรวมถึงในด้านของการร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้านบรรจุกระสอบทรายทำคันดินเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำไหลหลากเข้าท่วมบริเวณวัดและบริเวณหมู่บ้านอย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านได้พบเห็นกันในขณะนี้นะครับขอบคุณภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านนอกจากนี้แล้วนะครับเมื่อคืนนี้ได้รับแจ้งข่าวประสานงานโดยได้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากที่บริเวณถนนเส้นทางผ่านแยกบึงประดิษฐ์ ช่วงสะพานข้างบึงประดิษฐ์พื้นที่ตำบลมาบยางพร อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง ได้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำรอระบายโดยนะครับผู้ที่ใช้เส้นทางดังกล่าวขอให้ตรวจสอบเส้นทางและหลีกเลี่ยงเส้นทางนะครับโดยเฉพาะรถยนต์รถจักรยานยนต์เพราะระดับน้ำเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับขอบคุณภาพข่าวจากเพจเฮโลโฮฮิลเฮโลโฮฮิลนอกจากนั้นแล้วนะครับในวันนี้ทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยายังได้ออกมาแจ้งเตือนในเรื่องของอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้าประเทศไทยจะมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นโดยจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่โดยเฉพาะจะเน้นบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ส่วนภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยเฉพาะทางตอนล่างๆนะครับ และบริเวณภาคใต้จะมีฝนตกหนักในบางแห่ง เนื่องจากนะครับในวันนี้จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนตัวเข้าปกคลุม จากบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่าง เคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออก โดยจะเคลื่อนที่ตามแนวร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก โดยเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกและนะครับ จะทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทยจะมีกำลังค่อนข้างแรง และคลื่นลมบริเวณทะเลก็จะมีกำลังแรงตามไปด้วย บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงได้มากกว่า 2 เมตร ชาวเรือขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับในระยะนี้ จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ในเขตพื้นที่เสี่ยง โดยเฉพาะนะครับบริเวณพื้นที่สุ่มเสี่ยงที่ลาดลุ่มเชิงเขา ใกล้ทานน้ำไหลผ่าน ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก ปริมาณฝนตกสะสมใน 24 ชั่วโมง ขอให้ระมัดระวังกันด้วยนะครับ โดยพื้นที่เสี่ยงที่จะเจอฝนตกหนักถึงหนักมาก ทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยา ได้ออกมาประกาศแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัย ตั้งแต่ 6 นาฬิกาของวันอังคาร จนถึง 6 นาฬิกาของวันพุธ บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก บริเวณพื้นที่สีเหลือง เน้นแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน ตาก สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ส่วนบริเวณพื้นที่สีแดง เสี่ยงภัยฝนตกหนักมาก เน้นบริเวณจังหวัดอุทัยธานี นครสวรรค์ ชัยนาท ลพบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี ตราด กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง และสิงห์บุรี โดยแจ้งเตือนพื้นที่ฝนบริเวณประเทศไทย โดยนะครับบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมถึงภาคใต้ฝั่งอันดามัน จะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ ส่วนฝนตกหนักถึงหนักมาก จะเน้นบริเวณภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงบริเวณภาคตะวันออกนะครับหย่อมจะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมใน 3 ภาคนี้นะครับในวันนี้ โดยกลุ่มฝนในวันนี้ฝนมากที่สุดจะเน้นบริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงภาคใต้ฝั่งอันดามัน ฝน 80% ของพื้นที่ รองลงมาบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝน 70% ของพื้นที่ และฝน 60% ของพื้นที่ที่บริเวณภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ส่วนในด้านของการแจ้งเตือนบริเวณที่จะเกิดฝนนะครับในวันนี้จากหย่อมความกดอากาศต่ำที่เคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณแนวร่องมรสุมนะครับจะทำให้ในทุกภาคมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับโดยเฉพาะบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างภาคกลางโดยเฉพาะภาคกลางทางตอนล่างภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคใต้นะครับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเช่นกันโดยในวันนี้ภาคเหนือจะมีฝนตกหนักบางแห่งโดยจะเน้นแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่สุโขทัยพิจิตรอุตรดิตถ์ตากกำแพงเพชรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณยโสธร กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด มหาสารคาม อำนาจเจริญ ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ส่วนภาคกลางจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งบริเวณนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี ลพบุรี สุพรรณบุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สระบุรี กาญจนบุรี นครปฐม ราชบุรี สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม ส่วนภาคตะวันออกจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่บริเวณนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออก โดยจะเน้นเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และพัทลุง ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในวันนี้จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเข้ามานะครับ โดยทั่วไปและเกือบทั่วไปนะครับ ในหลายเขตหลายพื้นที่เลยนะครับแอดมินก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณเมืองใหญ่ๆนะครับ บริเวณที่มีน้ำท่วมสูง น้ำท่วมซ้ำซาก พื้นที่น้ำรอระบาย โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล เมืองพัทยา ชลบุรี ระยองนะครับ บริเวณนี้ระมัดระวังในเรื่องของฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากน้ำรอระบาย ที่จะเกิดขึ้นในวันนี้นะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ในทุกพื้นที่ ส่วนในด้านของการคาดการณ์ฝนอัปเดตโมเดล ECMWF 10 วันล่วงหน้า 21-30 กันยายน โดยนะครับ 21-23 กันยายน ร่องมรสุมกำลังแรงจะเคลื่อนผ่านบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างและนะครับจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณภาคกลางรวมถึงบริเวณภาคตะวันออกในวันนี้ประกอบกับนะครับจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงเคลื่อนตัวตามแนวร่องมรสุมเข้าสู่บริเวณภาคกลางรวมถึงภาคตะวันออกในวันนี้นะครับ โดยแนวร่องมรสุมที่เกิดขึ้นบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างภาคตะวันออกและภาคกลางก็จะมีฝนตกหนักจนถึงหนักมากในบางพื้นที่นะครับอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยฝนในวันนี้จะมีลักษณะของการกระจายจะมีฝนตกชุกและจะมีฝนตกชุกหนาแน่น โดยจะเน้นบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างภาคกลาง โดยเฉพาะภาคกลางทางตอนล่างภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคใต้หลังจากนั้น 24 จนถึง 28 กันยายนร่องมรสุมมีกำลังแรงประกอบกับนะครับจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงอีกลูกหนึ่งที่จะก่อตัวและมีทิศทางการเคลื่อนตัวซ้ำรอยแนวร่องมรสุมเดิมนะครับบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกซึ่งจะทำให้บริเวณดังกล่าวนะครับโดยจะมีฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นอีกนะครับอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากรวมถึงน้ำรอระบายโดยเฉพาะนะครับบริเวณหัวเมืองใหญ่ๆกรุงเทพมหานคร และปริมณฑลรวมถึงนะครับบริเวณภาคตะวันออก ก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันน้ำรอระบายที่จะเกิดขึ้นนะครับ โดยตลอดทั้งช่วงหลังจากนั้น 29-30 กันยายนลมมรสุมจะเริ่มมีกำลังอ่อนลงประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำที่เคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทยจะเริ่มเคลื่อนตัวออกจากประเทศไทยนะครับเข้าสู่บริเวณประเทศอินเดียต่อไป จะทำให้ประเทศไทยทางตอนบนมีฝนลดลงส่วนภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคใต้ก็ยังมีฝนได้เรื่อยๆนะครับโดยสรุปในวันนี้ 21 จนถึง 23 กันยายนจะมีฝนตกหนักนะครับจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่เคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณภาคกลางรวมถึงบริเวณภาคตะวันออกรวมถึงแนวร่องมรสุมก็ยังจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นโดยเฉพาะบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกหลังจากนั้นนะครับ 24-28 กันยายน หย่อมความกดอากาศต่ำหรือหย่อมฝนกำลังแรงจะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยอีกระลอกหนึ่งนะครับซึ่งจะส่งผลทำให้แนวร่องมรสุมบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเข้ามาอีกระลอกหนึ่งนะครับจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกก่อนที่จะเคลื่อนตัวลงสู่บริเวณทะเลฝั่งอันดามันทะเลเมียนมาและเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศอินเดียต่อไป จะทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนตกอย่างต่อเนื่องนะครับโดยจะเน้นทางตอนล่างๆนะครับผมหลังจากนั้น 29-30 กันยายนหย่อมฝนจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศอินเดียจะทำให้ประเทศไทยมีฝนลดลงนะครับแต่ก็ยังจะมีฝนเกิดขึ้นต่อไปนะครับเราจะมาพยากรณ์ฝนจากโมเดล ECMWF Windy.com โหมดฝนฟ้าผ่าโดยเริ่มตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกา 21 กันยายนโดยกลุ่มฝนในวันนี้เวลาประมาณ 12 นาฬิกาจะเน้นบริเวณภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคใต้และบริเวณภาคเหนือทางตอนล่างในบางพื้นที่หลังจากนั้นเวลาประมาณ 15 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยนกลุ่มฝนจะเน้นบริเวณภาคเหนือทางตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างรวมถึงบริเวณภาคใต้โดยจะเน้นบริเวณภาคใต้ทางตอนบนจนถึงตอนกลาง 18 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยนกลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้นโดยจะเน้นบริเวณภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างรวมถึงบริเวณภาคใต้ทางตอนบนจนถึงตอนกลางและนะครับเที่ยงคืนก็ยังจะมีตกโดยจะเน้นนะครับบริเวณภาคตะวันตกภาคตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างรวมถึงภาคใต้ทางตอนบนและนะครับบริเวณที่ยังไม่ได้เอ่ยมาก็มีตกนะครับโดยจะเน้นเป็นกลุ่มฝนกระจุกแค่ในบางพื้นที่เท่านั้นและในบางพื้นที่อาจจะมีตกข้ามคืนได้นะครับในคืนนี้ขอให้เตรียมตัวรับมือกันด้วยนะครับโดยเฉพาะบริเวณภาคกลางด้านตะวันตกภาคตะวันตกในด้านของการคาดการณ์ปริมาณฝนสะสมในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้าโดยกลุ่มฝนในวันนี้จะเน้นบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างภาคเหนือทางตอนล่างรวมถึงนะครับบริเวณภาคใต้ทางตอนบนจนถึงตอนกลาง นอกนั้นกลุ่มฝนมีลักษณะของการกระจุกขึ้นในบางพื้นที่โดยส่วนมากนะครับกลุ่มฝนในวันนี้จะมีลักษณะของการกระจายทั้งปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้นขอให้เตรียมตัวรับมือกันไว้ด้วยนะครับในวันนี้ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมแชร์ข้อมูลข่าวสารกันนะครับรวมถึงการเตรียมตัวรับมือในด้านของฝนที่จะเข้ามาในวันนี้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงบริเวณภาคใต้และภาคเหนือทางตอนล่างนะครับขอให้เตรียมตัวในด้านของฝนตกหนักถึงหนักมากในวันนี้ ขอบคุณครับส่วนนะครับบริเวณพื้นที่ไหนที่ยังแห้งแล้งอยู่ยังรอฟ้ารอฝนในการทำเกษตรกรรมโดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือทางตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนก็ขอให้ได้รับน้ำได้รับฝนกันอย่างทั่วหน้านะครับแอดมินขอเป็นกำลังใจให้ในทุกพื้นที่ส่วนบริเวณพื้นที่ไหนที่เริ่มมีหมอกลงหนาจัดกันบ้างในวันนี้แต่ฝนยังไม่หมดนะครับในช่วงนี้ยังมีได้อย่างต่อเนื่องส่วนนะครับบริเวณพื้นที่ไหนที่มีฝนตกฟ้าคะนองอย่างต่อเนื่องก็อย่าลืมรายงานสถานการณ์แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับขอบคุณครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมดกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบคุณครับ